สวัสดีครับพอดีเนี่ยผมจะ ในฐานะเราดูแลห้างจอยมาร์ทนะครับตอนนี้กำลังจะแนะนำสมาชิกทุกท่านซึ่งเราเป็นห้างจอยมาร์ทขนาด convenience store apartment ซึ่งเป็นห้างคนไทยนะครับเป็นนวัตกรรมแนวใหม่ที่ผู้บริโภคเนี่ยสามารถมาช็อปที่นี่แล้วก็ทางห้างเราก็สามารถจ่ายผลตอบแทนเป็นรายวันรายเดือนให้กับสมาชิกซึ่งเราเองก็ทราบดีอยู่แล้วว่าวันนี้เนี่ยห้างของคนห้างของชาวต่างชาติเรามาแทรกแซงเรามากพอสมควรแต่วันนี้เราเองนะครับเราพยายามสร้างแบรนด์ของเราเองโดยเฉพาะเป็นสินค้าจอยนะฮะเป็นจอยวอชหรือเป็นด้านของ joinfreeway ต่างๆนี่คือเป็นแบรนด์ที่เราสามารถที่ขยายได้ไปทั่วโลกนะทีเดียวนะปัจจุบันบริษัทเราจัดตั้งเกือบ10 ปีนะย่างปีที่10จะครบรอบเพราะเนี่ย ในฐานะที่เราได้ทำธุรกรรมเกี่ยวกับห้างหรือเกี่ยวกับแฟรนไชส์ตัวนี้เรามั่นใจเหลือเกินว่าวันนี้เนี่ย ย่างปีที่5ของจอยมาร์ทของเรานะรวมและ10 ปีที่ก่อตั้งบริษัทแต่เรามั่นใจว่าเราจะสามารถที่จะแบ่งตลาดของคู่แข่งมาได้พอสมควรนะเมื่อปีที่ผ่านมาเราก็รับไปประมาณเกือบยอดขายเกือบ 2,000 กว่าล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้ทุกท่านมาดูแบรนด์ของเราคือแบรนด์โดยทั่วไปที่ ผู้บริโภคบริโภคอยู่แล้วนะฮะโดยที่ท่านไม่ต้องเสีย มาทดลองสินค้าตัวใหม่แค่ใช้บริโภคสินค้าเดิมๆอย่างเช่นเป็นแบรนด์ที่ท่านก็เคยเห็นเคยพบอยู่แล้วที่เคยบริโภคแล้วแต่วันนี้เนี่ยเมื่อดึงมาในห้างแล้วเข้ารูปแบบของระบบแฟรนไชส์เกิดขึ้นและจ่ายผลตอบแทนให้ผู้บริโภคซึ่งเป็นนวัตกรรมแนวใหม่จริงๆที่ไม่มีแฟรนไชส์ตัวไหนนะครับที่เคยทำมาก่อนนะโดยนำโดยท่านประธานสมชายหัตถริยหานะปัจจุบันเรามีสาขาในประเทศไทยเนี่ยนับประมาณเกือบ45 สาขาทั่วประเทศไทยและปัจจุบันเรากำลังสร้างห้าง convenience store apartment นะฮะโดยเฉพาะเราจะซื้อที่เป็นที่สดๆนะฮะใกล้ๆกับ โลตัสหรือว่าใกล้ๆกับแมคโครเป็นหลักเพราะมันสะดวกต่อการแนะนำและมาบริโภคเพราะฉะนั้นเนี่ยภายในปีหน้าเราคงจะได้เห็นห้างจอยมาร์ทของเราเกิดขึ้นมากมายเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านที่สนใจเรื่อง แฟรนไชส์นะครับเรื่องการทำเรื่องการแนะนำคนมาซื้อนะครับบางทีตอนที่เราเรียนหนังสือเราอาจจะได้หุ้นสหกรณ์ตรงนี้ก็คล้ายกันครับแต่ว่าแค่มันแตกต่างว่าเราสามารถแนะนำแล้วเนี่ยทำให้ผู้บริโภคได้เงินคืนเราแนะนำเพื่อนมาเท่าไหร่เราก็จะได้เงินคืนเพราะโดยการเฉลี่ยและการวิจัยออกมาแล้วว่าคนต้องบริโภคเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ 5,000 บาทต่อครัวเรือนทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ครับทุกคนต้องบริโภคนะฮะจะเป็น นมนะฮะจะเป็นน้ำยาล้างจานนะฮะหรือว่ากระดาษทิชชู่นะครับผงซักฟอกนะครับหรือข้าวสารที่เราบริโภคอยู่แล้วนะครับเฉลี่ยแล้วนี่คนต้องบริโภคประมาณ 5,000 บาทต่อครัวเรือนทีเดียวครับดังนั้น 5,000 บาทต่อครัวเรือนถ้าเราตีเฉลี่ยแล้ว10 ครัวเรือน 50,000 100 ครัวเรือน 500,000 1,000 ครัวเรือน 5 ล้านนะเพราะฉะนั้นหมื่นครัวเรือนคือปาเข้าไปเกือบ500 ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยฐานการบริโภคนะฮะโดยเฉพาะเนี่ย ผู้ที่มาบริโภคแล้วบริโภคที่ห้างดังๆก็จริงนะว่าเงินจะไหลออกนอกประเทศไม่ต่ำจากแสนกว่าล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยโดยการคิดค้นนะฮะโดยท่านประธาน concept ว่าอยากให้ทุกคนรวยกระจาย วันนี้มาถึงแล้วครับมาถึงยุคของที่เราจะต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต ที่ดีขึ้นนะฮะแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมในการบริโภคแต่แค่เปลี่ยนที่ซื้อจากซื้อที่ห้างอื่นนะฮะแต่มาซื้อที่ห้างที่นี่ โดยเฉพาะเราก็มีบัตรสมาชิกนะฮะโดยที่เราก็ทางบริษัทก็หุ้นส่วนกับธนาคารกรุงเทพนะครับ และก็ไทยพาณิชย์เพราะฉะนั้นทุกท่านก็ มาเป็นสมาชิกกับเราหรือเป็น member กับเราแล้วเนี่ยท่านก็สามารถไปที่ธนาคารกรุงเทพหรือไทยพาณิชย์บอกว่าเป็น member กับจอยห้างจอยคอยทางธนาคารซึ่งเป็นธนาคารที่ทุกคนยอมรับและรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ ท่านก็เขาก็จะ ทำบัตรให้เราแล้วมาช็อปกันที่นี่ได้เลย มันสะดวกมากครับ วันนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นยุคที่ทุกท่านโชคดีที่มาเจอวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของท่านประธานสมชายอัจฉริยะเราและก็มีคณะผู้บริหารนะที่สำเร็จไปแล้วนับประมาณเกือบประมาณ 300-400 คนทั่วประเทศไทยนะฮะถ้าทุกท่านมั่นใจหรือสนใจที่จะ มาเป็น member นะฮะหรือมาเป็น คนที่เปลี่ยนวิถีชีวิตกับเราก็เชิญได้ที่ห้างจอยมาร์ทนะฮะหรือว่าถ้าท่านสนใจจริง ๆ ก็นะฮะติดต่อมาที่สาขาภูเก็ตนะฮะโดยที่มีเจ้าหน้าที่หรือว่ามีพนักงานให้การตอบรับอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย โดยเฉพาะจะมี เจ้าหน้าที่หรือพนักงานเนี่ยนั่งอยู่ประจำที่นี่อยู่ประจำอยู่แล้ว แค่วันนี้เนี่ยท่านจะได้เห็นสัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่เลยนะฮะกับห้างจอยคอยกับเราเองงั้นถ้าสนใจก็ติดต่อผ่านผมโดยตรงก็ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ084นะครับ240 7880นะฮะยินดีแล้วก็ หวังว่าเราคงได้ต้อนรับแล้วก็ได้พบเจอคนที่อยากจะ เปลี่ยนวิถีชีวิตโดยทำให้วิถีชีวิตท่านดีขึ้นมากมายโดยการบริโภคแค่นั้นพอนะครับ เพราะฉะนั้นก็ หวังว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ หวังว่าเราได้เจอกันในโอกาสที่หน้าครั้งต่อไปก็สวัสดีครับผม